เอ่อเมื่อเช้านี้ รายงานล่าสุดเข้ามาเลยอวัชราเนี่ยไปที่แนวรบไทยอีสานใต้
ค่ะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมา วัชราลงพื้นที่ชายแดนเขาพระวิหารกันทรรักษ์ศรีสะเกษ ใกล้แนวประทะ พบว่าการโจมตีด้วย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จรวดแหลมลำกล้องของเขมร รวมถึงกระสุนปืนใหญ่อันนี้ภาพเมื่อเช้านี้โอ้โห
โอ้เป็นรูเลยนะคะตามบ้าน
สร้างความเสียหายกับบ้านเรือนประชาชนในตำบลเสาธงชัยหลายหลัง และเป็นพื้นที่แนวการยิงเดิมเมื่อครั้งที่แล้วจากภูมะเขือด้วย นี่
โอ้กระจกแตกเลยค่ะ
ฝั่งกัมพูชาบอกพลเรือนเสียชีวิตเก้ามีทารกหนึ่งในนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้นี่เนี่ยบ้านใช่ไหม
บ้านบ้านบ้านชาวบ้านในพื้นที่
ไม่ใช่ที่ตั้งทางทหารถูกไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เออ วัชรายังไปตรวจสอบอาคารโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลเสาธงชัยซึ่งเมื่อวันที่แปด เอ่อเกิดเหตุ กระสุนปืนใหญ่ตกหน้าอาคารเรียน สะเก็ดระเบิดกระเด็นใส่อาคารเรียนเสียหาย ผนังเป็นรูหลายแห่ง ฝ้าเพดานพังกระจกแตก หลังคาโดนสังกะสังกะดาโดนสะเก็ดเสียหาย พันโรงของโรงเรียนเล่าว่ายังไง
ไปเจอพันโลงนะคะลุงพันโลงเล่าให้ฟังว่าช่วงแปดโมงเช้าตอนนั้นเข้าไปที่โรงเรียนแล้วก็ไปเปิดไฟในโรงเรียนค่ะแล้วเป็นจังหวะที่กระสุนปืนใหญ่ตกลงมาใส่โรงเรียนพอดีลุงพันโลงก็เลยเข้าไปอยู่ในบังเกอร์คือไปไปแอบเอาไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็รายงานให้ท่านผอ.โรงเรียนทราบ
อืม
ทีนี้เข้าไปตรวจสอบในโรงเรียนปรากฏว่าพอไปดูในห้องเรียนนะคะโอ้โห
รัศมีประมาณสักยี่สิบเมตรโดนสะเก็ดหมดเลยใช่ไหม
เสียหายหมดเลยค่ะโดนสะเก็ดระเบิดนะคะ
อืม อืม อ่าคุณลุงบอกว่า ลบให้เต็มที่ไปเลยเพราะเขมรเริ่มก่อนจะได้สงบสักทีชาวบ้านจะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติ ทุกครั้งได้ยินเสียงประทัดต้องอาศัยอยู่ในบังเกอร์ตลอดตุ้มตามทั้งวันทั้งคืน
ลูกเดียวครับแต่ลูกลูกสองเนี่ยตอนตอนผมกลับมาถ่ายภาพรายการเกือบลงนะครับ
แล้วก็
ข้ามหัวไปนิดเป็นนิดเดียวลงข้างหลัง
ข้าม
ตกลงมา
เนี่ย นี่น่าจะเป็นของฝั่งเรา
อันนี้ ฝั่งเรา ปืนใหญ่ร้อยห้าสิบห้าพอผมปิดปิดไฟช่วงสองโมงเช้าปิดไฟโรงเรียนกลับเข้าไปลูกกระสุนปืนใหญ่ก็ตกเลย พอตกเสร็จ <laughs> หมอปิงยาครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรเข้าบังเกอร์ครับก่อนแล้วก็รายงาน ทางผอ.ว่ากระสุนปืนใหญ่ตกโรงเรียนบ้านเราเยอะมากครับทั้งอาคารล่าง ชั้นบน
ครับ
แล้วก็อาคารอนุบาล รัศมียี่สิบเมตรเนี่ยโดนหมดครับกระจุยครับ ผมก็อยาก พูดนะครับประชาชน ได้ถอดได้อพยพออกไปอยู่ที่ปลอดภัย และประชาชนก็พร้อมอยากให้ทางทหารได้ จัดการรบให้เต็มที่เพราะว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝั่งฝั่งเริ่มก่อน ต่อแย่เราก่อนนะครับ เพราะว่าจะให้สงบสักทีจะได้ชาวบ้านจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติครับผม ส่วนมากฝั่งกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดยิงมา
โอ้นี่ หมาเข้าไปกอดใหญ่เลย
ค่ะ
โรงเรียน
ไปหลบอยู่ด้วยกันนะนะคะ
วัชรากับทีมข่าวกับผู้นำหมู่บ้านและชรบเข้าไปสำรวจบ้านหลังหนึ่งไม่ห่างจากโรงเรียนหรอก กระสุนปืนใหญ่ตกหน้าบ้านเก้าโมงครึ่งของวันที่เก้าธันวา เป็นยังไงนี่ดูสิ
คือมันเป็นเป็นหลุมใหญ่เลยค่ะ
อืม
ตรงจุดที่กระสุนปืนใหญ่ตกลงมานะคะ
ในหลุมกับรอบๆหลุมก็สะเก็ดระเบิดเห็นเลย
ผนังบ้านหลังคากระจกโดนสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายหมดเลย
ผู้ใหญ่ว่าไงเนี่ย
ผู้ใหญ่บอกว่าช่วงที่กระสุนปืนใหญ่ตกลงมาตอนนั้นเจ้าของบ้านเขาไม่ได้อยู่บ้านค่ะคือเขาอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
อืม อืม
ทีนี้กลุ่มชรบที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาก็ไปอยู่หลุมหลบภัยด้วยกันเพราะตอนนั้นจังหวะมันมีการกระหน่ำยิงเข้ามาปะทะกันรุนแรงมากพอเสียงเงียบลงก็ได้รับแจ้งว่าบ้านของลูกบ้านเนี่ยกระสุนปืนใหญ่ตกใส่เลยเข้ามาตรวจสอบดูแล้วมาเจอว่ากระสะเก็ดระเบิดเนี่ยยังกระเด็นไปโดนบ้านข้างๆอีกสามหลังได้รับความเสียหายค่ะ
อืม อืมนี่ฮะ
วันที่เก้า
ฮะ
วันที่เก้าธันวาคม
ฮะ
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
อืม
ครับผม ตอนนั้นกระหน่ำลงมา กระหน่ำลงมามากตรงนั้น
ครับ
ผมก็อยู่หลุมหลบภัย
ครับ
ได้ข่าวแต่กับชาวบ้าน ครับ
คือชาวบ้านชรบอยู่ในหลุมหลบภัยหมดเลย
ครับ
ไอตัวกระสุนปืนใหญ่เนี่ยมันตกลงตรงนี้
ตก
วันที่เก้านะ
ครับ
ฮะหน้าบ้านของลุงสง่า
ลุงสง่าสันธารุณัย
แล้วเจ้าของบ้านเขาอยู่ไหมครับวันที่มันตกลงมา
ไม่ไม่ไม่ครับผมประกาศ ออกตั้งแต่วันที่เจ็ด
ครับ
นี่ กันทราลักษณ์เนี่ยท่านผู้ชม เสียงยืนเมื่อเช้านี้เริ่มปะทะกันตั้งแต่หกโมงอะตุ้มตามตุ้มตาม พูดถึงคุณลุงพานลงตะกี้นี่แกฟังรู้เลยนะ
ค่ะฟังรู้เลยว่าอันเนี้ยของเรานะ
กระสุนจากฝั่งไหนชนิดไหน
แล้วเป็นปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามม
อ่านี่ณขณะนี้ยังปะทะกันไม่หยุดเลย
ค่ะ
ณขณะนี้ เสียงเนี่ยแนวชายแดนเนี่ยเสียงเกือบก้องทีเดียว อ่าลงพื้นที่กับชรบนะต้องอยู่ในบังเกอร์ตลอดซึ่งถูกต้องแล้ว
ค่ะ
เอาความปลอดภัยเป็นที่ตั้ง ได้ยินเสียงฝ่ายกัมพูชายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ฝั่งไทยไประยะ อันนี้เมื่อเช้า ย้อนกลับไปท่านผู้ชม ไปดูจุดสำคัญหน่อย อที่สุรินทร์อยากให้ไปดูจุดหนึ่งนะ ประทะหนัก เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหน เฮ้ย อันนั้นไปไหนอ่านี่ ที่สุรินทร์ ผู้ใหญ่บ้านหญิงแกร่ง ยอมบอกว่าถ้ากระสุนยืนใหญ่ตกใส่บ้านตัวเองดีกว่าตกใส่บ้านประชาชน เพราะบ้านสร้างใหม่ได้แต่แผ่นดินเสียไปไม่สามารถเอาคืนได้ ลั่นแผ่นดินต้องเป็นของเรา จะเป็นของคนอื่นไม่ได้ อนาคตลูกหลานจะอยู่ยังไง และรอบนี้ก็บอกสู้ให้แพ้ชนะไปเลย จุดนี้เนี่ยที่กาบเชิง ผู้ใหญ่บ้านพนิดาและเป็นหัวหน้าชุดรชรบด้วยบอกอยู่ในหมู่บ้านต้องเฝ้าบ้านเรือนดูแลสัตว์เลี้ยงให้อาหาร เอาหญ้าฟางให้วัวควายกิน ชาวบ้านที่อพยพไปจะได้สบายใจ ผู้ใหญ่พนิดาบอกว่ายังไง
คือบางคนโทรมาบอกบอกอยากขอเข้าบ้านค่ะเพราะ
ตนเองก็ได้แต่บอกไปว่าเขายังยิงกันอยู่
ห้ามเข้ามาเด็ดขาด
ชุดชรบถึงจะอยู่ก็ต้องอยู่ใกล้บังเกอร์มากที่สุดเรียกว่ากินนอนในบังเกอร์เลย
คือถ้าไม่มีเสียงยิงประทะก็ออกมานั่งอยู่ข้างนอกได้เป็นพักๆนะคะแต่ถ้าเสียงประทะปุ๊บรีบวิ่งหาที่หลบภัยค่ะ
พอมีเสียงประทะ เน้นตรวจตาลาดตระเวนช่วงกลางคืนเพราะอาจจะมีคนแปลกหน้าตอนนี้เขาต้องระวังเรื่องสายลับ ดูจังหวะด้วยทางเงียบไม่มีเสียงยิงปะทะออกลาดตระเวนแล้วรีบกลับมาในหลุมหลบภัยด้วยตัวเองและชุดชรบบางส่วนช่วยอพยพชาวบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัยหมดแล้ว โดยเฉพาะ
เด็กผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงค่ะหลังจากนั้นพออพยพชาวบ้านเรียบร้อยแล้วตัวเองก็จะกลับมาเฝ้าพื้นที่อยู่ในชุมชน
นี่จริงๆผลกระทบกับชาวบ้านนะ ทุกคนเกี่ยวข้าวเสร็จเตรียมเงินไว้ปลูกมันตอนนี้ไม่กล้าลงทุนอะไร
ค่ะ
เพราะมีการแจ้งเตือนตลอดเลย ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน ผู้ใหญ่พนิดาน้ำตาคลอบอกเลย ขณะออกลาดตระเวนกระสุนมาโดยเราไม่ทันตั้งตัว เหมือนวันนี้อยู่ๆก็มาโดยที่ทุกคนไม่รู้ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องถือว่าทำหน้าที่ คิดว่าน่าจะจบตั้งแต่ห้าปีห้าสี่ มันมาขนาดนี้แล้วเอาให้จบไปทีเดียวในปีหกแปดเนี่ย
คือนอนในนี้เลย กินนอนอยู่ในนี้เพราะว่ากลางคืนมันมีคนแปลกหน้ามาเนาะเราก็ต้องเน้นกลางคืนออกลาดตระเวนชลบเราส่วนหนึ่งก็คืออยู่ดูสัตว์เลี้ยงให้เขา อาจจะหุงข้าวหรือเจ้าของเขาซื้ออาหารไว้เราก็มาเอาให้อาหารให้เขา วัวควายถ้าเขาโทรมาว่าไปเอาฟางให้เราก็ต้องไปเอาฟางให้เขากินพี่น้องที่อยู่ไปเขาจะได้สบายใจไม่ต้องห่วงสัตว์ก็เหมือนตอนเช้าโทรมาว่าผู้ใหญ่จะกลับเข้าไปบ้านได้ไหมบอกว่าตอนนี้กำลังยิงกันห้ามเข้ามาเด็ดขาดคือทุกคนห่วงทรัพย์สินแต่เราบอกแล้วว่า ไม่ต้องห่วงแต่ถ้ามันมาขนาดนี้เป็นแบบนี้ก็คือเอาให้จบไปบ้านเราสร้างใหม่พี่ยอมถ้าตกบ้านพี่ตกไปเลยเพราะพี่ตัวคนเดียวตกไปเลยไม่ต้องตกบ้านลูกบ้านตกบ้านพี่ บ้านเราสร้างใหม่ได้ แต่แผ่นดินเราไม่สามารถที่จะเอามาคืนได้ ให้มันจบ แผ่นดินเราต้องเป็นของเราจะเป็นของคนอื่นไม่ได้ เอาง่ายเหมือนพื้นดินเราเนี่ยใครมาปักรั้วเอาของเราได้ไหมเราก็ไม่ยอมและนี่แผ่นดินลูกหลานเรา อนาคตข้างหน้าถ้าเขายึดมาแล้วลูกหลานเราจะอยู่ยังไง เอาให้มันจบเอาเลยเอาให้จบ ก็อันนี้ของเรา save ตัวเองให้ได้ก็ถ้ามันถึงตรงนั้นเราก็ต้องยอมรับในหน้าที่ของเราถ้าเราจะถึงณตอนนั้นก็คือเราก็ต้องยอมรับถือว่าเราปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องรับให้ได้
ใจเราคือ อาสามาเป็น
ถูก
ดูแลประชาชนชาวบ้าน
ถูก ใช่
อันนี้อยู่ในหลุมหลบภัยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ฟังรู้เลย ตุ้มนี่ของเรา
ค่ะ ค่ะ
ตุ้มนะของเขาอะไรอย่างนี้นะ ไม่วายนะ มีชาวบ้านคนหนึ่งพาครอบครัวอพยพไปตั้งแต่วันที่เจ็ด ในศูนย์อพยพ แต่ขับรถกลับเข้ามาถามว่ามาทำไมมาขนของจะเป็นพวกเตาแก๊สเอาไปประกอบอาหารที่ศูนย์อพยพเพราะของที่แจกไม่พอ และจะเอามอเตอร์ไซค์กลับไปใช้ด้วย นี่ฮะ เออ อ่าจริงๆก็ไม่กล้าเข้ามาหรอกเจ้าตัวบอกอย่างนั้นนะจำเป็นต้องเข้ามาเอาของใช้ รอบนี้เอาให้รู้แพ้รู้ชนะไปเลยเนี่ย
อย่างนี้ผมไม่กล้าเข้ามานะฮะต้องมาเอาของคือไปไปทำครัวทำอะไรฮะของที่เขาแจกมันอาจจะไม่เพียงพอช่วงนี้ไม่พอเอาให้แบบให้รู้แพ้รู้ชนะไปเลยไม่ใช่ว่า ไปแล้วหยุดยิงอะไรเงี้ยเจรจาหยุดยิงคือมันไม่จบไหนๆก็เปิดมาแล้วแต่ถ้าไปเจรจาคือเหมือนเดิมฮะ
ฮะ
ยืดเยื้อไม่ได้ผลฮะ
อ่า
เขมรไม่ทำตามไม่ไม่ต้องเด็ดขาดเลยฮะ
อืม
คือต้องรู้แพ้รู้ชนะไปเลยรบให้รู้ชนะไปเลย
ครับเนี่ย
ครับ
แบบนี้ตลอดเลย
อ้าวนี่ท่านผู้ชม ไล่ดูกันต่อไปอย่างรวดเร็ว อ่ะอย่างที่บอก นี่คือผลกระทบของสงคราม
ค่ะ
หรือการสู้รบ เราเนี่ยพูดตรงๆอยู่ในส่วนกลาง เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ย ดูผู้ใหญ่บ้านที่เป็นชรบด้วยหัวหน้าชรบเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ลุงพันลงนะ
อืม
และชาวบ้านที่ต้องกลับมาขนของ ของอพยพที่สวนมันไม่พอ
ค่ะ
เอาเตาแก๊สไปทำอาหารนะ
อืม
อันนี้คือผลกระทบโดยแท้ซึ่งยังไงมันก็ต้องจบ แต่จะจบวันไหนถึงจุดไหนอย่างไรนี่ต้องตามกันดู อ่ะ มีจุดไหนอีกสักจุดหนึ่งไหม เดี๋ยวผมดูเวลา เอ่อ อันนี้เลย นักข่าววัชราตาคำไปที่อากาบเชิงสุรินทร์ จุดนี้เนี่ยทหารลำเลียงทหารพรานหนึ่งนายที่บาดเจ็บจากการปะทะโดยสะเก็ดระเบิดที่ปราสาทคณาส่งโรงพยาบาล มีภาพนี้ไหม อ่าวัชราก็ไปสำรวจตรวจสอบดู อ่าถ้าไม่มีก็จะข้ามไปถึงช่วงที่ไปที่โคกสะอาดที่อำเภอปราสาท รอยต่อกับกาบเชิง อ่าไปเชิญชาวบ้านกลุ่มหนึ่งสี่คน อันนี้อะไร อาลำเลียงคนเจ็บ ใช่ไหม อันนี้เป็นทหารพรานที่เจ็บ อ่าย้อนกลับมาท่านผู้ชม เอามาจากปราสาทคณาบาดเจ็บ เอาไปที่ อำเภอปราสาทรอยต่อกับกาบเชิง เอาไปเจอชาวบ้านสี่คน อาพากันเข้าไปหลบอยู่ในท่อระบายน้ำใต้ถนนตรงสะพานรถข้ามน่ะ นี่ไงความยากลำบากของการสู้รบ
ต้องไปอยู่ในท่อระบายน้ำอะนะคะ
อ่าเนี่ยมันเป็นทางไหลของน้ำด้วยเห็นไหม จุดที่อยู่เนี่ยดินทรายมันทับถมและชาวบ้านก็ไปขุดปรับดินให้เสมอกันเอาพลาสติกผ้ายางกับเสื่อไปปูรองพื้นเอาหมอนผ้าห่มเข้าไปนอนกิน เอาไปนอนไปอยู่กินนั่นแหละอยู่ในท่อระบายน้ำ ทำอาหารย่างปลาหมกปลาแบ่งกันกินแบบนี้ ถามว่าทำไมมาอยู่ตรงท่อระบายน้ำใต้สะพานแบบนี้ บอกบังเกอร์หมู่บ้านมันอยู่ไกล จุดที่มาหลบอยู่ใกล้บ้าน เด็กผู้หญิงไปศูนย์อพยพแล้วไม่ให้อภัยกัมพูชาเลย อ่ะ ฟังดู ดูภาพบรรยากาศ
พอตุ้มปุ๊บสักสักสี่ห้าดอกดูว่าสังกะสีสะเทือนอะไรสะเทือนปุ๊บอู้ต้องมาละ
คุยกับชาวบ้านหลายคนชาวบ้านก็บอกว่าเอารอบนี้เอาให้มันจบๆไปเลยเรามองว่ายังไงครับ
ก็อย่างอย่างนั้นแหละครับก็ไม่ให้อภัยแล้วแหละเอาให้ให้ให้จนจนยกมือเราถึงเราจะไม่สบายก็ช่างแต่ก็เพื่อประเทศชาติ
ครับ
เพื่อลูกหลานในภายภาคหน้ามันจะได้ไม่ทรมานเหมือนกับกัมพูชาเรา
ยิงปะทะกับเราเนี่ยครับ
ไม่เป็นมิตรแล้วแหละมันน่ารังเกียจ อยากถ้าปิดได้ปิดด่านได้ตลอดยิ่งดีเลยนะมันไม่ซื่อสัตย์นะมันตุกติกหลอกแหลก
อืม
กลับกรอกยังไงก็
เดี๋ยวเสร็จ
ให้ให้กำลังใจของแม่ทัพทุกภาคส่วน จัดให้เต็มที่
ทหารที่เขารบพยายามที่จะปกป้องแผ่นดินไทยเรามีความรู้สึกยังไง
โอ้โหน้ำตาจะไหลครับปลื้มใจอ่ะที่เขาทำหน้าหน้าที่อยู่หน้าแนวพวกเราอยู่หลังแนวก็ชื่นใจนะครับให้กำลังใจเขาไอ้ที่ยึดเขายึดเราไปเราจะเอาคืนให้หมดเขาบอกเขาไม่คุยแล้วนี่
ควรที่จะ
ก็ดีนะถ้าเขาไม่คุยอะดีแต่พอสักพักหนึ่งใจอ่อนคนนู้นพูดนี้พูดก็ยอมอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็มันก็เหมือนเดิมอีก
ครับ
เหมือนเดิมมันไม่จบอีก
คือมองว่าไม่ต้องไปเจรจาแล้วเหรอครับ
ความคิดผมไม่ต้องหรอกครับยิงจนแบบนั้นหมดกันไปเลยทางทางนู้นน่ะจนมันยกมืออ่ะกระสุนนั่นหมดถ้ามันยังมีเหลือกันเราก็ซัดเราไม่หมดอยู่แล้ว
อืม
เนาะ
นี่ไง ไปที่บักได กาบเชิง ชาวบ้านสิบกว่าคนอยู่ใต้สะพานคล้ายบังเกอร์ดูต่อเนื่องไปนี่
ค่ะ บังเกอร์อยู่ไกล
ใต้สะพานนะเพราะบังเกอร์ของหมู่บ้านอยู่ไกล
ค่ะ ก็เอาน้ำเอาอาหารเอาที่นอนมาอยู่กินกันที่นี่เลยค่ะ มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาก็บอกว่าพูดคล้ายๆกันเลย บอกว่าอยากให้สถานการณ์มันจบๆไปได้แล้ว
มัน
สงสารชาวบ้านนะนะคะ
ทำมาหากินลำบากไม่อยากให้ยืดเยื้อเลย
เราไม่อยากให้ยืดเยื้อน่ะเราอยากให้จบเร็วๆอ่ะรอบนี้รอบที่สามแล้วก็คือว่ามันเราปรับสภาพตามเหตุการณ์ไปเราอยู่ได้ขอให้มันจบอ่ะชาวบ้านจะได้ไม่แบบไม่ระแวงอ่ะ
มันจะจบครั้งนี้ไหมเนี่ย
ไม่มั่นใจนะถ้าถ้าต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันอยู่ที่ผู้นำนะไม่ได้อยู่ที่ตัวชาวบ้านกันก็ต้องหาแนวทางแก้ไขให้มันแบบไม่ถึงว่าแก้ไขถาวรไปเลยอ่ะคือถ้ารู้ว่าสร้างได้สร้างเถอะ
อ่ะ เราคิดว่า เดี๋ยวไปเจรจากันก่อน
เอออย่างนั้นไม่เอา
ดูสิจะยังไงดี
อย่างนั้นไม่เอาเพราะว่าเจรจากี่รอบแล้วก็เหมือนเดิมเขาก็ยังแว้งเราอยู่เหมือนเดิม
ไม่เชื่อใจเขาแล้ว
ไม่เชื่อใจแล้วคนไทยไม่เชื่อใจชาวเขมรนะเราอยากให้มันถ้ามันจบก็จบตอนรุ่นนี้กันแล้วกันเนาะใจ
เดิม อืม
เห็นใจเขามากเลย
ครับ
สงสารมากเลยใช่ไม่อยากไม่อยากดูข่าวเลยตอนนี้พอเปิดดูทีไรก็เดี๋ยวคนนั้นเสียคนนี้เสียก็มันยังไงมันกระเทือนใจเราอะเราเข้าใจว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดนะเราก็เห็นใจเขาถึงว่าอยากให้มันจบเร็วๆอะทำยังไงได้แล้วมันจบไปเลยเร็วๆ
คนตาย
อืมนี่ไง อ่ะท่านผู้ชม พอเห็นภาพนะครับ อ่าก็จะมี จุดที่โรงพยาบาลพนมดงรักเมื่อวานน่ะแจ้งสั้นๆก็แล้วกัน
ค่ะ
อ่าตกใกล้โรงพยาบาลไม่ได้ตกที่โรงพยาบาลนะไม่เหมือนรอบที่แล้ว ห่างไปประมาณกิโลกว่า อ่านักข่าวเรา ลงพื้นที่ตอนที่ลงไปวัชราเนี่ย เอาไปดูจังหวะนี้เลย ยังได้ยินอยู่เลย ยังมีเสียงปืนใหญ่ยิงตอบโต้กันต่อเนื่องเลย คือกัมพูชาเนี่ยชัดว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด วิถีเนี่ยพุ่งเป้ามาทางโรงพยาบาลและบริเวณชุมชน นี่เป็นหลักฐานประการหนึ่งนะ
ค่ะ
โดยกัมพูชายิงเข้ามาในพื้นที่ชั้นในพลดงรักค่อนข้างหนัก พอเข้าไปในพื้นที่ห่างไปสัก สองถึงสาม กิโล จุดที่ชาวบ้านยังไม่อพยพกับมีชรบเฝ้าอยู่ในหมู่บ้าน ปิดประตูเงียบ อาชาวบ้านที่เหลือกับชรบกลุ่มนี้จะอาศัยหลบภัยอยู่ใต้ถุนบ้านเป็นยังไงดูซิ ทำอาหารกินอยู่ร่วมกันเนี่ย เพราะในหมู่บ้านมีหลุมภัยเล็กหลุมหลบภัยเล็กๆแค่สองหลุมทำด้วยท่อซีเมนต์ ก็เลยเรียรายเงินกับคนละสิบยี่สิบบาทช่วยทำกันขึ้นมานานแล้วแต่มันแคบ นี่ฮะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับชรบวิชัยคนนี้ พานักข่าวเราวัชราไปดูหลุมหลบภัย ที่รัฐบาลอนุทิน สนับสนุนงบประมาณให้มาสร้าง ให้ผู้รับเหมาสร้าง หลังเกิดปะทะครั้งก่อน ไม่รู้ว่าตัวเงินในการสร้างได้เท่าไหร่ แต่หลังปะทะกันรอบสองแล้วยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย ไม่สามารถใช้งานได้ก็เลยต้องใช้วิธีหลบใต้ถุนบ้าน เสียงที่บอกคืออยากให้บังเกอร์ชาวบ้านเนี่ยเสร็จก่อน
ค่ะ
ชรบบอกเพราะไม่รู้มันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นเมื่อไหร่ อยู่ติดชายแดน บังเกอร์สร้างไม่เสร็จแบบนี้จะให้มาอยู่ได้ยังไง
คืออยากให้ ให้เห็นเป็นความจริงอะนะคะ
นี่
ไม่มีอะไรปกป้องประชาชนได้เลย
และอยู่เฝ้าเนี่ยปรากฏว่าโดนสอดแนมมาทั้งคืนเลย จะให้ประชาชนรัฐบาลอยู่อย่างกับชรบอยู่ยังไง รัฐบาลมาดูแลด้วย
แล้วบังเกอร์อย่างนี้จะให้พี่น้องเรามาอยู่ยังไงนะครับ เราต้องดูครับความเป็นจริงสะท้อนให้เห็นพี่น้องประชาชนจะอยู่ยังไง
ครับ
นะครับขนาดชลบยังไม่กล้าอยู่เลยครับเพราะว่าเนี่ย
มันไม่มีอะไรปกคลุมกลบ
ไม่มีอะไรปกป้องพี่น้องประชาชนเลยนะครับอันนี้ งบประมาณต่างๆที่รัฐบาลจัดสร้างขึ้นมานี่ผมไม่รู้ว่าสร้างมาความเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วทำไมแต่ละหมู่บ้านในเขตตะเข็บชายแดนต้องได้รับความเป็นจริงแต่สุดท้ายมีแต่ตัวเลขนะครับ
ครับ ครับ
บอกว่าตรงนั้นตรงนี้ได้แต่ไอ้ความเป็นจริงของตะเข็บชายแดนเราไม่มีมีแค่นี้ครับ
ครับโทษนะครับ
มีมีให้เห็นนะครับต้องหนีกันนะครับต้องหนีกันชาวบ้านชาวบ้านผมนี่ไม่มีใครอยู่นี่อยู่สองสามคนจะอยู่อย่างนี้ครับจะอยู่อย่างนี้
คนเฒ่าคนแก่หนีไปอยู่ศูนย์อพยพ
จะให้อยู่อย่างนี้จะให้มานั่งอยู่อย่างนี้นี่เนี่ย
อยู่ไม่ได้
อ่ะตอนนี้เขาเขาเขายังไม่ยิง
อ่า
นี่
พอยิงพวกผมก็เข้าไปอยู่ในศูนย์
อ่า
ผมฝากไปยังนายกอนุทินนะครับถ้าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในตะเข็บชายแดนนะครับในระหว่างที่พี่น้องประชาชนเนี่ย สี่จังหวัด
ครับ
ที่อนุทินประกาศไว้นี่ก็คืออย่างน้อยให้รับรองหน่อยว่าบังเกอร์นี่สามารถจะให้พี่น้องประชาชนนี่อาศัยได้ดูแลได้อาศัยอยู่ก่อนเบื้องต้นนะครับอย่างน้อยต้องให้ชุดชลบหรือรักษาความสงบ
ไม่อยู่
เขามาอาศัยได้บ้างนะครับเพราะว่าเสียงปืนนี่โอ้โหดังสนั่นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีโดรนมาสอดส่องด้วยทั้งคืนอย่างนี้เนาะจะให้เขาอยู่ยังไงนะครับ
ไหนดูซิวนภาพมาดูซิ ไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่ค่ะ บอกยังไม่เสร็จเลย นี่มันตรงหลังคาเหมือนไม่มีอะค่ะพี่ยุทธยัง
เออก็คือร้องขอ ว่าให้มาทำให้เสร็จให้มัน
ยังเห็นเป็นเป็นเหล็ก
คือถ้าเฝ้าหมู่บ้านมันก็ต้องมีจุดปลอดภัยให้เข้านะ
โครงเหล็กอยู่เลย ใช่ใช่ค่ะ อย่างน้อยๆขอแค่ชรบไปหลบภัยได้ในช่วงเวลาฉุกเฉิน
เออ อืมอืมอืม อ่ะท่านผู้ชม อ่าผมขออนุญาตนะเดี๋ยวเราจะติดตามสถานการณ์ไปพร้อมกันอย่างที่ย้ำนะวันนี้ธีมของรายการคือจบแน่ที่การเจรจาแต่เมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ
อ่ะย้ำอย่างนี้ด่าได้เลยยินดี อ่ะเพราะผมคิดว่าถึงเวลา ถ้าใครคิดว่าจบเป็นอย่างอื่น เรามาเดิมพันกันทางโทรทัศน์ไหมไม่สิห้ามใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
อ่ะ ฟันธงจบที่การเจรจา
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่อย่างไรเท่านั้น อ่ะท่านที่คิดว่าจบที่อย่างอื่น อ่ะมาลองดู ดูซิว่าจะจบที่อะไร อ่ะแต่เป้าหมายของทหารไทยคือ เข้าสู่เป้าหมายเส้นปฏิบัติการ
หนึ่งต่อห้าหมื่น
และทำลายขีดความสามารถของกัมพูชาจนเป็นที่มั่นใจว่าไม่เป็นภัยคุกคามแล้ว
อ่า จนกว่าจะสิ้นซากไปนะคะ
ขณะที่ประเด็นของนายอนุทินณขณะนี้คือยังไม่พร้อมเจรจา ต่อให้ทรัมป์โทรมาวันนี้เราก็จะอธิบายให้ฟังว่า Mister President คุณต้องฟังผม
ค่ะ
ตึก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  ยังไม่พร้อมเจรจากันใช่ไหม
ใช่ใช่นายกพูดนะคะ
เออปัญหาคือทรัมป์จะยังไง ขณะเดียวกัน มันก็ต้องมาเดิมพันกันต่อไปใช้คำว่าเดิมพันตบปาก อ่ามาติดตามดูกันต่อไปก็คือฝ้าของพรรคฝ่ายค้านพรรคประชาชนคุณเท้งเนี่ยบอก อ่าปฏิบัติการทั้งหมดที่กองทัพทำเนี่ยสนับสนุนเลย ทั้งการ ดำเนินการตามเป้าหมาย
ทางการทหาร
และ ดำเนินการเพื่อจะทำลายขีดความสามารถไม่ให้เป็นภัยคุกคามตามสัดส่วน
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งการเข้าไปโจมตีฐานที่มั่นซึ่งลึกเข้าไปแต่เป็นกรณีของภัยคุกคามก็ดำเนินการได้ ติดใจท่าทีของคุณอนุทิน
ค่ะ
ลักษณะที่ประกาศกร้าวในทำนองว่าจะไม่มีวันเจรจาหรือไม่เจรจา
ค่ะ
ไม่พร้อมจะเจรจา มันจะไปวัดกันตรงที่นี่ท่านผู้ชม สุดท้ายข้อที่หนึ่ง เมื่อถึงเวลามหาอำนาจเข้ามาจะเจรจาไหม ข้อที่สอง เราก็หวังจริงๆรอบนี้เนี่ยท่านผู้ชม มองในมุมหนึ่งนะ กัมพูชาพยายามจะ present ความสูญเสียของพลเรือน
ค่ะ บอกว่ามีคนตาย
เราไม่มีความสูญเสียแบบชีวิตและบาดเจ็บแต่ทรัพย์สินมี
ค่ะ
พลเรือนถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อาดู อาที่น่า กังวลอยู่นิดหน่อยก็คือว่าเขมร จะทำให้มันอยู่ในสถานะที่อาฝ้าคุณณัฐพงศ์กลัวก็คือ อ้างว่าเราไปลุกลาน
ค่ะ
หรืออ้างว่าไปรังแก แล้วมันจะกลบเรื่องสแกมเมอร์
ค่ะ
อ่าหลังหลายทั้งปวงนี่โปรดติดตามดูแต่สุดท้าย มันก็จบที่การเจรจา เข้าใจตรงกันนะ
เข้าใจ